คลิปนี้จัดรถครอบครัวตัวท็อปนะครับที่ประหยัดจากป้ายแดงไปแล้วกว่าหลายแสนบาทมาให้พี่ๆรับชมกันคันนี้เป็น Mitsubishi Pajero Sport นะครับ 2.4 GT Premium เป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับ Elite Edition โฉมปี 2022 เลยนะครับเลขไมล์เพียง 70,000 โลเท่านั้นนะครับใครหาอยู่เนี่ยราคาไม่ถึงล้านแล้วตอนนี้อยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมคันนี้นะครับดูคลิปนี้ให้จบอย่าพลาดนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆที่สนใจรถมือสองทุกท่านด้วยนะครับวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับในช่องต๊อบรถครอบครัวครับเจอกับผมนะครับที่บริษัททออโต้นะครับอยู่ซอยสุวินทวงศ์ 1/1 มีนบุรีกรุงเทพครับวันนี้นะครับพามาชมรถครอบครัวกันสำหรับคันนี้เลยเป็นเจ้า Mitsubishi Pajero Sport นะครับตัวนี้เป็นตัว 2.4 GT Premium ขับ 2 นะครับเป็นโฉมปี 2022 เลยนะครับได้เป็นตัวหน้าใหม่เรียบร้อยนะครับใครหาอยู่เนี่ยโฉมหน้านี้นะครับเป็นโฉมหน้าปัจจุบันเรียบร้อยนะครับบอกได้เลยว่าโฉมนี้หล่อดุดันแน่นอนนะครับเลขไมล์เพียง 70,000 โลเท่านั้นนะครับคันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะครับคันนี้กับราคาค่าตัวเพียงแค่ 989,000 บาทเท่านั้นใครสนใจซื้อสดได้ครับจัดไฟแนนซ์ได้นะครับฟรีดาวน์เนี่ยผ่อนตกเดือนละประมาณ 17,000 บาทเท่านั้นหรือใครเนี่ยมีงบดาวน์นะครับสามารถวางดาวน์ให้ค่างวดถูกลงได้นะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นสีขาวมุกนะครับเดิมโรงงานแบบนี้นะครับในส่วนของตัวกระจังด้านหน้าเนี่ยก็เป็นสีดำ high gloss แบบนี้นะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์เป็นแบบ LED มีไฟ daytime เป็นแบบ LED นะและที่สำคัญ Pajero เขาจะมีในส่วนของตัวฉีดน้ำนะครับล้างไฟหน้าให้ด้วยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเนี่ยเขา มีมาให้ถึง4ตำแหน่งนะครับไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกเนี่ยจะอยู่ด้านล่างตรงนี้นะฮะในส่วนของตัวท็อปแบบนี้ก็จะได้ในส่วนของตัวกล้อง 360 องศานะครับทะเบียนก็จะได้เป็นทะเบียนนี้เลยนะครับแล้วก็มีคำว่า Pajero Sport ด้านหน้าตรงนี้ครับนะสวยงามมากนะผมชอบมากสำหรับ Mitsubishi Pajero นะครับถ้าเทียบกับแบรนด์หลักเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Toyota Fortuner หรือว่าเป็นตัว Isuzu Mu X เนี่ยนะ Pajero เขานะครับออปชั่นก็ดีราคาก็ถูกกว่านะครับบอกเลยว่าการขับขี่เนี่ยดีมากๆไม่ว่าจะเป็นช่วงลงช่วงล่างนะครับสมรรถนะการขับขี่เนี่ยดีมากๆนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับและที่สำคัญรถที่บริษัททุกคันเรานะครับมีรับประกันโครงสร้างไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่ากอไม้นะครับและที่สำคัญอยู่ต่างจังหวัดอยากจัดไฟแนนซ์ของผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ทำเรื่องทำเอกสารให้ถึงหน้าบ้านนะครับแล้วก็มีบริการส่งรถสไลด์ให้ถึงหน้าบ้านด้วยนะครับมาดูในส่วนของตัวล้อนะครับตัว Elite Edition นี่ครับล้อเนี่ยเขาจะได้มาเป็นล้อสีดำเงาแบบนี้นะครับขนาดตัวล้อเดี๋ยวผมขออนุญาตดูให้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นล้อขนาด18นิ้วนี่ล้อ18นิ้วเป็นยาง ตัวนี้เดี๋ยวดูยางให้ยางเป็นน่าจะเป็นยางเดิมติดรถมานะปี22นะครับเดี๋ยวเราจะดูแลตรวจเช็คให้นะครับถ้าเริ่มเสื่อมสภาพเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนให้ใหม่ทั้ง4เส้นนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวช่วงล่างเนี่ย สวยๆเลยนะครับก่อนส่งมอบเราจะมีการขัดเคลือบสีนะครับสปาตัวรถนะครับแล้วก็เก็บงานในหนึ่งรอบก่อนส่งมอบนะครับกระจกข้างเป็นสีโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวแบบ LED นะมาพร้อมแบบปรับพับไฟฟ้าครับ ในส่วนของตัวนี้นะครับก็ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับแล้วก็มีในส่วนของตัวคิ้วกันสาดมีให้ครบนะด้านบนเนี่ยจะมีแร็คหลังคาสีดำแบบนี้มาพร้อมหลังคาดำนะตัวนี้ยังไม่ได้ล้างนะก็จะมีฝุ่นมีอะไรตามการใช้งานนะครับพี่ๆเดี๋ยวเราจะเก็บงานทำความสะอาดให้แล้วก็ ตรวจรถให้ฟรี 215 จุดก่อนส่งมอบนะครับไม่ต้องห่วงเลยนะครับใครที่กังวลซื้อรถมือสองนะครับซื้อกับผมไว้วางใจได้นะครับเอาไปใช้งานอีกยาวๆพี่ดูครับตัวเบาะเนี่ยสภาพดีมากเบาะนะถ้าเป็นตัว Elite Edition แบบนี้เบาะหนังนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มปรับไฟฟ้าคู่หน้าเรียบร้อยภายในเนี่ยก็จะคุมโทนสีน้ำตาลแบบนี้ตัดด้วยสีดำสวยมากนะครับแล้วมาดูในส่วนของตัวภายในนะครับหน้าจอตัวนี้โหสวยมากนะครับพี่ๆเลขไมล์อยู่ 73,000 โลและดูในส่วนของหน้าจอตรงนี้นะครับเวลาเรากดเบรกเนี่ยหน้าจอก็จะแสดงผลตรงนี้นะครับนี่เวลาเราเหยียบเบรกก็จะขึ้นแบบนี้เลยนะฮะได้มาเป็นพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction เรียบร้อยมี Adaptive Cruise Control ไม่ว่าจะเป็นระบบแจ้งเตือนนะครับก่อนการชน Park Sensor ด้านหลังมีให้ครบ Traction Control นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคันนี้นะครับมีแจ้งเตือนออกนอกเลนให้ด้วยนะครับควบคุมรถให้อยู่ในเลนมีให้ด้วยนะครับมีเกียร์ Paddle Shift นะครับในส่วนของด้านหน้าตัวนี้นะไฟหน้าเนี่ยปรับเป็นออโต้ได้นะครับตัวนี้ไฟหน้าสามารถปรับเป็นออโต้ได้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอกลางเนี่ยนะครับจอกลางเขานะครับเป็นแบบ touch screen นะครับแล้วก็มี Navigator แบบนี้นะครับสามารถดู map ได้นะครับตรงนี้ไม่ต้องเชื่อมเขาเรียกว่าอะไรไม่ต้องเชื่อม Wi-Fi นี่เป็น Navigator ติดรถนะครับแล้วก็มีข้อมูลรถให้ด้วยนะครับและที่สำคัญตัวนี้มีกล้อง360องศานี่นะครับตัวนี้กล้องหลังกล้อง360องศาครบแล้วนะครับด้านนี้เปิดฝาท้ายจากตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับแล้วก็ในส่วนตัวแอร์ครับได้มาเป็น Dual Zone นะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับสามารถปรับอุณหภูมิเนี่ยเป็นแบบออโต้ได้ด้วยนะครับและที่สำคัญที่เขามาเหนือจากตัว แบรนด์หลักเนี่ยนะครับจะได้เป็นในส่วนของตัวโหมด Nano E นะครับเป็นโหมดฟอกอากาศนะครับทำให้อากาศสดชื่นภายในรถเนี่ยโอ้โหน่าสนใจมากนะครับตัวนี้ผมชอบมากนะครับลมแอร์เนี่ยสดชื่นมากนะครับเขามีโหมดฟอกอากาศนะครับแล้วก็มาพร้อม Wireless Charge นะครับชาร์จแบตโทรศัพท์แบบไร้สายได้มี HDMI USB 2 ตำแหน่ง Power Outlet ให้อีก 1 ตำแหน่งโอ้โหออปชั่นมาครบในส่วนของตัวกุญแจเป็น keyless แบบนี้มีกุญแจให้ครบทั้ง 2 ดอกครับ สามารถเปิดประตูท้ายนะครับจากตัวรีโมทได้นะครับแล้วก็มาพร้อมในส่วนของตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ auto brake hold นะครับที่วางแก้วน้ำให้ 2 ตำแหน่งนะครับที่วางพักแขนเนี่ยเป็นหนังเดิมๆสภาพกริบมากนะครับแอร์แบ็กมีมาครบนะครับและดูในส่วนของตัวด้านเอกสารก็จะมีให้ครบนะไม่ว่าจะเป็นพวก book service หรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวเอกสารสำเนารถอะไรพวกนี้นะครับคู่มือรถเนี่ยมีให้ครบเลยนะภาษีพรบนะครับไม่ต้องห่วงเราต่อให้ครบนะเราจะต่อให้ครบนะตัวนี้ภาษีไม่มีขาดเกินนะติดฟิล์มตัวนี้เป็นฟิล์มลามิน่านะพี่ๆดูครับนะเป็นฟิล์มลามิน่าฟิล์มดีด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ กระจกมองหลังเนี่ยได้เป็นตัดแสงออโต้นะครับติดตั้งกล้องหน้ากล้องบันทึกด้านหน้าจากตัวป้ายแดงมาแล้ว อันนี้คือน่าจะเป็นกล้องที่ติดมาจากป้ายแดงเลยนะครับก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับนี่กล้องบันทึกด้านหน้านะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโฟกัสให้ดู ใช้งานได้ตามปกตินะครับ สวยเลยคันนี้นะครับด้านบนเนี่ยหลังคาก็จะเป็นสีเบจนะครับมีลำโพงด้านบนหลังคาให้ด้วยนะครับไฟส่องสว่างครบที่เก็บแว่นตานะครับในส่วนของตัวกระจกแต่งหน้ามีให้มาพร้อมไฟส่องสว่างครับนะด้านคนขับนะครับก็มีให้นะนี่สวยงามนะครับ บอกเลยว่าออปชันเนี่ยเขากินขาดในตัวของถ้าเทียบกับแบรนด์หลักนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนของตัวโครงสร้างบ้าง นะครับ ด้านโครงสร้างเห็นไหมท่านผู้ชมครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเนี่ยรถนะครับน็อตเนี่ยไม่มีขยับนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกเนี่ยได้เป็นออโต้ทั้ง 4 บานนะครับมีเซ็นทรัลล็อกเรียบร้อยที่เปิดเป็นหนังแบบนี้สวยๆเลย ที่จับประตูนะครับก็จะหุ้มหนังตรงนี้มาด้วยนะฮะกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับไล่มาดูในส่วนของตัวสปอนเมดอาร์คโครงสร้างกัน นะครับโครงสร้างสวยนะครับโครงสร้างเดิมๆแบบนี้ไม่มีชนหนักการันตีให้แน่นอนนะครับ บอกเลยว่าซื้อที่ผมไปไม่มีผิดหวังนะครับ นี่พี่ดูก่อนนะครับรถเนี่ยสภาพสวยสภาพเดิมเป็นยังไงนะครับไล่ไปดูแต่ละจุดเลยนะครับ โลโก้มกนะครับทุกอย่างชัดเจนแบบนี้นะฮะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังมาดูกันครับ ฝั่งผู้โดยสารด้านหลังนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero เนี่ยผมชอบตรงที่ว่านะครับเขานะครับจะมีนะเดี๋ยวขออนุญาตเปิดเบาะด้านหลังก่อนนะครับ นี่ด้านเบาะนี่ให้ดูก่อนนะตัวเบาะเนี่ยสามารถปรับเอนได้อีกนะฮะตัวนี้แล้วก็มาพร้อมที่วางพักแขนนะครับ มีที่วางแก้วน้ำให้อีก 2ตำแหน่งครับโอ้โหสวยจริงๆนะตัวนี้ดูหรูหรามากนะครับ และที่สำคัญใครที่เป็นรถครอบครัวนะครับ มีเด็กนะครับนั่งด้านหลังพวกนี้ก็จะมีในส่วนของตัวจอกลางให้ด้วยนะครับจอกลางนะครับใช้งานได้ตามปกติครับนี่จอกลางมีให้นะครับ สามารถดูพวก YouTube ก็ได้นะครับลิงก์กับตัวหน้าจอด้านหน้าได้เลยนะครับในส่วนของตัวด้านนี้ก็จะมีรูเสียบแบบปลั๊กไฟบ้านกับตัวรูเสียบแบบ USB 2ตำแหน่งนะปลั๊กไฟบ้านก็ได้ 150 วัตต์เลยนะบางรุ่นเนี่ยจะเป็นแค่ 100 วัตต์นะตัวนี้นะ220 โวลต์ 100 วัตต์ครับอ่ะด้านหลังเนี่ยแอร์นะครับก็จะอยู่ด้านข้างตรงนี้นะครับนะแล้วก็ปรับระดับแอร์พวกนี้ได้นะความแรงลมแอร์อะไรพวกนี้นะครับสวยจริงนะครับด้านหลังนะแล้วก็ในส่วนของโครงสร้างนะครับผมขออนุญาตแกะให้พี่ๆรับชมเลยนะครับผมจะพยายามนะครับรีวิวให้ดูเหมือนพี่มาดูรถจริงได้เลยนะครับรีวิวแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับไล่ไปดูทุกซอกทุกมุมนะครับ นี่ดูด้านแผงประตู ไล่ไปกันดูแบบพร้อม ๆ กันเลยนะตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเด็กนะครับสำหรับล็อกเด็กที่เปิดจากด้านในนะครับ ตัวนี้นะฮะใครที่มีเด็กด้านในก็สามารถใช้ตรงนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้จะเปิดจากด้านในไม่ได้ นะครับ แล้วก็มาดูในส่วนของตัวด้านหลัง คัสซีเนี่ยสวยเดิมเลยล้อ 18 นิ้วยาง Bridgestone ตัวนี้นะครับน่าเป็นยางเดิมติดรถมานะครับยางปี 22 นี่เห็นไหมครับ สัปดาห์ที่ 17 นะครับปี 22 นะครับก็เป็นยางเดิมติดรถมาใช้งานไปประมาณ 70,000 โลนะเดี๋ยวเราตรวจเช็คให้นะก่อนส่งมอบดูแลให้นะฮะไม่ว่าจะเป็นยางถ่ายน้ำมันเครื่องของเหลวอะไรพวกนี้นะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวด้านหลังนี่ ผมชอบ pajero ด้านหลังเหมือนกันนะครับสำหรับไฟท้ายเขาเนี่ย นะเป็นแบบ LED Light Guiding นะมีเซ็นเซอร์ด้านท้ายให้ถึง 4 ตำแหน่งนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยเป็นแบบ LED เส้นๆแบบนี้นะมีไฟเบรกดวงที่ 3 นะครับจะอยู่ด้านบนตรงนี้ นะ ducktail ด้านหลังเนี่ยเป็นสีดำนะครับตัดกับตัวรถสีขาวเนี่ยมองแล้วว่าสวยมากนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวด้านท้ายโลโก้จะมีคำว่า Elite Edition แบบนี้นะมีที่ปัดน้ำฝนกระจกไล่ฝ้านะครับประตูท้ายเนี่ยได้เป็นระบบไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับถ้าเทียบกับตัว Fortuner m i X นะ ฝาท้ายเนี่ยเขาเปิดไวมากพี่เปิดปิดไวมากนะครับไม่มี slow นะครับแล้วก็ด้านหลังเบาะเนี่ย สามารถพับได้แบบนี้พับไปแนวราบได้นะดึงเก็บพับไปแนวราบได้แบบนี้แล้วก็บรรจุของได้เยอะนะแล้วก็ในส่วนของด้านนี้ก็จะมีเครื่องมือนะครับอุปกรณ์แม่แรงทุกอย่างให้ครบแล้ว นะฮะอุปกรณ์พร้อมนะครับด้านนี้ก็จะมีที่วางแก้วน้ำนะครับให้2ตำแหน่ง มี power outlet ให้อีกตรงนี้1ตำแหน่งครับมาดูด้านท้ายกัน นะครับสำหรับโครงสร้างด้านท้ายนะครับเห็นไหมท่านผู้ชม น็อตทุกอย่างไม่มีขยับ ไม่มีแกะสปอตเม็ดอาร์คเดิมชัดเจนฝาท้ายเดิมนะครับถ้าแบบว่ารถเนี่ยมีการโดนด้านท้ายมาเนี่ยประตูตรงนี้แต่ต้องถอดทำทรงทำสีแล้วแต่อันนี้คือเดิมมากซีลกาวเดิมนะครับด้านข้างตรงนี้สปอตเม็ดอาร์คจะเห็นชัดเจนแบบนี้นะครับรถสวยดูง่ายครับบอกได้เลยนะครับไฟท้ายก็ยังแท้เดิมจากโรงงานไม่ได้มีแกะไม่ได้มีถอดนะตัวนี้สีเดิมๆเลยนะด้านท้ายไม่ได้มีการเก็บสีเลยนะสีเดิมสวยนะครับแล้วก็ด้านท้ายตรงนี้พวกนี้เห็นไหมท่านผู้ชม ซีลนะครับด้านบนเนี่ยฝาท้ายเนี่ยเอาเล็บจิกเข้าได้หมดนะครับซีลกาวเดิมๆประตูท้ายเป็นระบบไฟฟ้านี่ปิดไวมากนะครับเปิดปิดไวมากฝาท้ายนี่ต้องบอกเลยว่าถ้าเทียบกับแบรนด์หลักนี่เขาไม่มีการ slow นะตัวนี้ปิดไวนะครับแล้วดูเหลี่ยมสัน body โดยรวมพี่ๆนะครับรถเดิมๆนะครับไม่มีการจมน้ำไม่มีน้ำท่วมหรือว่ามีการชนหนักหรือรถไฟไหม้มาใดๆนะครับรถสภาพเกรด A จริงคันนี้นะครับไมล์แค่ 70,000 พี่เอาไปใช้งานได้อีกยาวๆนะครับประหยัดไปแล้วหลายแสนบาทนะผมบอกเลยน่าสนใจนะครับแล้วมาดูในส่วนของตัว เสา B ต่อฝั่งนี้นะจะเห็นนะครับพวกโลโก้พวกนี้อยู่ครบนะครับเดิมๆทุกอย่างน็อตไม่มีขยับไม่มีแกะขันไขใดๆนะครับหัวน็อตทุกอย่างโครงสร้างเดิมกลอนประตูเนี่ยจะเห็นรอย marking อันนี้คือรอย mark จากตัวศูนย์เขาเลยนะ pajero นะจากโรงงานนะครับนะแล้วก็ในส่วนของตัวสปอตเม็ดอาร์คเห็นไหมท่านผู้ชม โครงสร้างนะครับไล่ไปให้ดูแบบนี้เลยแกะดูได้หมดนะครับพี่ๆได้ทั้งหมดเลยนะครับใครที่อยากมาดูรถจริงหรือว่ามาทดลองขับกันก็ติดต่อหาผมได้เหมือนกันนะครับผมยินดีบริการ 24 ชั่วโมงนะครับผมเซลล์ท็อปทอโต้ นะที่ปรึกษาด้านการขายนะครับแล้วดูในส่วนของตัวเสา A นะครับแก้มเนี่ยไม่มีรอยขยับไม่มีรอยถอดนะครับซอกด้านในสปอตเม็ดอาร์คเดิมประตูเดิมๆไม่มีรอยขันรอยขยับแล้วก็แผ่นเพจ scuff plate ตรงนี้มีคำว่า Pajero Sport นะมีไฟด้วยนะครับตรงนี้นะครับสวยเลยนะครับใครหาอยู่มีลำโพงนะครับแล้วก็ที่วางพักแขนพนักพิงแขนตรงนี้ก็จะเป็นหนังหมดนะครับสปอตเม็ดอาร์คนะครับเห็นไหมชัดเจนนะครับเดิมจากโรงงานหมดนะครับรถสวยจริงๆได้เป็นสีขาวมุกด้วยนะครับตัวนี้ไม่ใช่เป็นสีขาวธรรมดานะเป็นสีขาวมุกนะครับเหลี่ยมสันตัวรถนะครับ body ทุกอย่างเดิมนะครับแล้วก็ล้อพวกนี้นะครับไม่มีรอยเบียดฟุตบาทเลยคันนี้คือล้างขัดเคลือบสีแล้วก็ส่งมอบได้เลยนะครับสวยมากนะครับไม่ต้องทำอะไรเยอะเลยนะครับและที่สำคัญเดี๋ยวผมจะพาพี่ๆรับชมดูในส่วนของด้านหน้าโครงสร้างตัวรถแล้วก็ body เครื่องยนต์เนี่ยว่าเป็นไงเดี๋ยวพาพี่ๆรับชมกัน มาดูในส่วนของตัวเครื่องยนต์กันนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ DID นะครับ Common Rail ขนาด 2,400 ซีซีนะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลแล้วพี่ดูนะครับสภาพเครื่องยนต์เนี่ยสวยกริบเลยนะครับตัวนี้น้ำมันเครื่องไม่มีรั่วซึมหรือไหลเยิ้มประเก็นทุกอย่างเดิมหมดนะครับเครื่องยนต์ body เดิมๆไม่มีการตัดแต่ง modify ใดๆอันนี้ผมสตาร์ทรถให้พี่ๆรับชมอยู่นะครับตัวนี้เครื่องยนต์ก็ไม่มีการสั่นคลอนนะไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มไม่มีควันไหลนะครับเดี๋ยวผมจะชักไอ้ตัวนี้ให้ดูเครื่องยนต์เนี่ยเดิมๆหมดนะตัวนี้น้ำมันเครื่องเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะครับก่อนส่งมอบพวกนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของแบตเตอรี่ตรวจเช็คค่า CCA ให้นะครับค่า CCA ต่ำเดี๋ยวก็เปลี่ยนให้นะครับกรองแอร์กรองอากาศดูแลตรวจเช็คให้หมดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวคานหน้านะครับเห็นไหมท่านผู้ชมไฟหน้าแท้เดิมไม่แกะไม่ถอด marking L นะครับอยู่ครบนะ marking L นะครับทุกอย่างคานหน้าเดิมไม่เคยไลท์นะไม่เคยทำสีนะสปอนเม็ดอาร์พวกนี้ก็อยู่ครบชัดเจนซับด้านในด้านเดิมๆแบบนี้สีเดิมกระจังด้านหน้าเดิมแท้ครับ ไล่ไปเลยนะครับในส่วนของฝั่งนี้บ้างจะเห็น marking R นะครับตัวนี้ก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็น marking R นะครับรูกลมทุกอย่างนะครับคานหน้าเดิมนะซับด้านในเนี่ยพี่ๆดูได้หมดนะหรือว่าใครที่กังวลนะครับสามารถให้ช่างเนี่ยมาตรวจเช็คได้นะครับเป็นช่างของส่วนตัวของลูกค้าก็ได้นะครับมาตรวจเช็คได้เลยนะครับคานหน้าพวกนี้แก้มเนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชม ไม่มีรอยขยับรอยแกะใดๆนะครับแก้มเดิมนะครับระบบเบรก ABS ให้ครบนะตรงนี้เดี๋ยวทำความสะอาดให้ใหม่หมดนะครับหัวน็อตนะครับ ทุกอย่างไม่มีรอยขันนะฝากระโปรงเดิมแท้โรงงานนะฮะด้านบนก็จะมีรูสปอตเม็ดอาร์ครูต้องกลมแบบนี้นะครับกลมสวยเดิมแบบนี้นะครับรูไม่มีบิดเบี้ยวนะถ้าบิดเบี้ยวเนี่ยมีการเปลี่ยนฝากระโปรงมาแน่นอนนะตัวนี้ก็คือเดิมนะเห็นไหมท่านผู้ชมจะพยายามไล่ไปให้ดูแบบละเอียดนะครับเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลยรูกลมสปอตเม็ดอาร์คเดิมฝั่งนี้ก็จะเห็นแก้มเดิมนะครับด้านซ้ายนี่สปอตเม็ดอาร์คนะครับเดิมหมดเลยเม็ดอาร์คอยู่ครบนะเดิมๆนะครับซับด้านในซอกด้านในก็จะเห็นเม็ดอาร์คชัดเจนแบบนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว ฝั่งนี้นะครับหัวน็อตเห็นไหมท่านผู้ชมไม่มีรอยขยับรอยขันใดๆฉนวนกันความร้อนก็ยังสภาพดีนะครับไม่ได้มีการฉีกขาดหรือว่าตกท้องช้างนะครับหรือว่า ใช้งานไม่ได้ อันนี้ใช้งานได้ตามปกติเลย สวยเดิมนะ ตัวนี้ใครสนใจอยู่นะครับ รีบตัดสินใจนะครับสำหรับMitsubishi Pajero Sport คันนี้นะครับ 2.4 GT Premium นะเป็นตัว Elite Edition โฉมปี 2022 เลยนะ ตัวนี้ปีใหม่สุดๆ เลขไมล์คันนี้เพียง 70,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับกับราคาค่าตัวเพียงแค่ 989,000 บาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์เนี่ย ตกผ่อนแค่เพียงเดือนละประมาณ 17,000 กว่าบาทนะครับ ใครรายได้เนี่ย2เท่าของค่างวด 30,000 กว่าบาทเนี่ย ขึ้นไปเนี่ยพี่ๆมาจัดฟรีดาวน์ได้เลย หรือว่าใครมีงบดาวน์สามารถวางดาวน์ได้นะครับ ค่างวดก็จะถูกลงนะครับ รีบตัดสินใจรีบยกโทรศัพท์โทรหาผมได้เลย นะวันนี้ผมพามารีวิวให้รับชมแบบละเอียดกันเหมือนพี่ๆมาดูรถจริงได้เลย ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะ เดี๋ยวเจอกับผมใหม่ในคลิปหน้า เดี๋ยวมาอัปเดตรถสวยๆแบบนี้ให้พี่ๆรับชมอีกแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ